และนี่ก็คือบ้านปูนเปลือยขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ มาในงบเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ
Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยกลับมาพบกับไอเดียบ้าน เราก็จะมีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และบ้านที่ไอเดียบ้านนำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นบ้านสวนขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ออกแนวสไตล์โมเดิร์นค่ะ หลังคาเป็นทรงเพิงหมาแหงนแบบเรียบง่าย งบประมาณเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ และถ้าหากว่าใครนะคะที่กำลังจะมีโครงการในการสร้างบ้าน หรือกำลังมองหาแบบบ้านที่ราคาไม่แพงนะคะ กดติดตามไอเดียบ้านไว้เลยค่ะ เพราะเรานะคะจะนำแบบบ้านแล้วก็ไอเดียในการสร้างบ้านมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำเลย
ค่ะ
อย่ารอช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมไอเดียบ้านที่ไอเดียบ้านได้นำมาฝากกันดีกว่าค่ะ และลักษณะบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านพักอาศัยแบบชั้นเดียวขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ หลังคาจะเป็นแบบเพิงหมาแหงนเรียบง่ายนะคะ เป็นรูปแบบแนวยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าบ้านสไตล์นี้นะคะ ก่อสร้างได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ จะใช้เป็นเสาปูนหล่อแบบสำเร็จค่ะ ในส่วนของหลังคานะคะ โครงสร้างก็จะเป็นแบบเหล็กค่ะ แล้วก็จะมีการมุงด้วยกระเบื้องทับอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของด้านนอกนะคะ ก็จะออกแบบเป็นปูนลอฟทั้งหลังค่ะ ส่วนประตูและหน้าต่างวงกบนะคะ ก็จะใช้เป็นไม้ติดกระจกนะคะ เสริมให้ลอฟเนี่ยดูเด่นขึ้นค่ะ พอบ้านสไตล์ลอฟได้เข้าคู่กับงานไม้แล้วเนี่ยจะทำให้ดูสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีระเบียงสำหรับนั่งเล่นแล้วก็พักผ่อนค่ะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีการต่อเติมเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ถึงแม้จะเล็กแต่ว่าก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในบ้านนะคะ ก็จะมีห้องโถงใหญ่นะคะ มีการปูด้วยกระเบื้อง แล้วก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ภายในเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะทุกคน เป็นห้องโถงกว้างๆโล่งๆนะคะ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของบ้านให้ข้อมูลว่างบประมาณในการก่อสร้างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ยังไม่รวมค่าช่างค่ะ ถ้ารวมค่าช่างแล้วเนี่ย จะเพิ่มอีก สามหมื่น บาทนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาไอเดียที่สร้างบ้านสวนบ้านพักขนาดเล็ก ก็ดูเป็นไอเดียกันได้นะคะ และยิ่งถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ มีความรู้เรื่องช่างนะคะ ก็สามารถสร้างเองได้ค่ะ เพราะว่าไอเดียที่ไอเดียบ้านนำมาฝากหลายๆหลังเนี่ย เจ้าของบ้านบางคนเนี่ยสร้างบ้านขึ้นเองก็มีนะคะ สามารถไปย้อนดูวิดีโอเก่าๆได้ค่ะ และสำหรับบ้านสวนหลังน้อยหลังนี้นะคะ ก็สามารถต่อเติมออกไปเป็นลานจอดรถที่อยู่ข้างๆ หรือว่าจะเป็นลานทำครัวลานซักล้างต่อไปได้อีกนะคะ และท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดยังไงกับบ้านสวนหลังนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และไอเดียบ้านก็ต้องขอขอบคุณที่มาจากคุณอะตอมธนรัตน์นะคะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ในส่วนของราคาก่อสร้างที่ลงนะคะ ก็จะเป็นราคาจากเจ้าของบ้านเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของราคาที่เราจะนำไปสร้างขึ้นจริงเนี่ย อาจจะขึ้นอยู่กับวัสดุและการก่อสร้างแล้วก็ค่าแรงค่าช่างในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการหาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านทุกๆคนนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและติดดาวไอเดียบ้านไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีก สอง ช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ Official ค่ะ เดี๋ยวไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ